สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาทำ motion graphic ให้กับรูปวงกลมในโปรแกรม Adobe Premiere กันนะครับ โดยรูปแบบของ motion graphic ที่เราจะได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบ Circular progress bar ตามตัวอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ขั้นตอนและวิธีการจะเป็นอย่างไร เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ หลังจากที่ได้สร้างโปรเจกต์และ Sequence ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสร้างรูปวงกลมขึ้นมาครับ โดยการไปที่หน้าต่าง Essential Graphic ครับ ในกรณีที่หน้าต่าง Essential Graphic ไม่ถูกเปิดใช้งาน สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ โดยการไปที่เมนู Windows จากนั้นเลือกไปที่รายการ Essential Graphic ซึ่งในเคสนี้ผมเปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นก็จะไปที่หน้าต่าง Essential Graphic ได้เลย เพื่อสร้างรูปวงกลมก็จะคลิกเลือกไปที่ปุ่ม New Layer ครับ จากนั้นเลือกไปที่รายการ Ellipse ตอนนี้โปรแกรมทำการสร้างรูปวงกลมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในเคสนี้ที่ยังไม่สามารถมองเห็นรูปวงกลมได้ เพราะว่าในส่วนของ stroke ค่าเริ่มต้นของสีเป็นสีดำนะครับ stroke ก็คือเส้นของวงกลมนั่นเอง ดังนั้นผมจะเปลี่ยนสีตรงนี้ครับ ให้เป็นสีที่ไม่กลมกลืนกับสีของพื้นหลังนะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ถาดสีตรงนี้ครับ จากนั้นที่หน้าต่าง Color Picker ก็จะระบุรหัสสีที่ต้องการลงไปในช่องนี้นะครับ ก็จะพบว่าเราสามารถมองเห็นรูปวงกลมได้เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปจะปรับในส่วนของขนาดของเส้นและอัตราส่วนของรูปวงกลมนะครับสำหรับความหนาของเส้นหรือขนาดของเส้นจะปรับอยู่ที่หมวด stroke เช่นเดิมนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าใกล้ๆกันกับถาดสีเมื่อสักครู่จะมีตัวเลขที่ให้เราสามารถปรับได้นะครับ ตัวเลขตรงนี้จะมีผลต่อความหนาของเส้น ผมจะเปลี่ยนจาก ห้าสิบ ไปเป็น แปดสิบ นะครับ เส้นของรูปวงกลมก็จะหนาขึ้น ลำดับต่อไปครับก็จะเป็นความกว้างและความสูงของวงกลม จะขึ้นไปดูที่ตัวเลือก W และตัวเลือก H นะครับ ซึ่งก็คือ width และ height นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนความกว้างเป็น แปดร้อย ครับ จากนั้นปรับความสูงเป็น แปดร้อย เช่นเดียวกัน เพื่อให้ได้รูปวงกลม หลังจากที่ได้รูปร่างของวงกลมเป็นที่ต้องการแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเรียกใช้งาน Effect สำหรับสร้าง Motion Graphic แบบ Circular Progress Bar ให้กับรูปวงกลมรูปนี้นะครับ โดยการไปที่หน้าต่าง Effect ครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่บานหน้าต่าง Effect ไม่ได้ถูกเปิดหรือไม่ได้ถูกเรียกใช้งาน สามารถไปเรียกได้จากเมนู Windows แล้วก็เลือกไปที่รายการ Effect นะครับ เมื่อมาที่หน้าต่าง Effect เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะค้นหา Effect ที่มีชื่อว่า Radial Whip ครับ การค้นหาใส่เป็นชื่อบางส่วนได้ครับ เช่น Whip ก็จะเห็นชื่อ Effect อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกเมาส์ค้างไว้ที่ Effect Radial Whip ครับ แล้วก็ลากไปวางไว้ที่รูปวงกลมที่เราวาดไว้ในบริเวณที่เป็นไทม์ไลน์นะครับ ตรงนี้เพื่อให้ทำงานง่ายขึ้น ผมจะปรับมุมมองของไทม์ไลน์ให้ขยายขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นครับไปที่หน้าต่าง Effect Control ครับ ตอนนี้ดูให้แน่ใจนะครับว่าหัวอ่านอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ เช่นในเคสนี้ก็คือที่ตำแหน่งเฟรมที่หนึ่งนะครับ จากนั้นครับที่หน้าต่าง Effect Control ในหมวดของ Radial Width ก็จะไปกำหนดค่าในส่วนของ Transition Completion นะครับ โดยการกดไปที่ปุ่ม Toggle Animation ครับ หลังจากนั้นผมจะทำการขยับ Keyframe ไปสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Add Remove Keyframe ครับ เพื่อสร้าง Keyframe ขึ้นมา หนึ่ง ตัว ผมปรับมุมมองตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเรามี Keyframe ด้วยกัน สอง ตัวนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ที่ Keyframe ตัวที่ สอง ครับ ผมจะปรับค่าในส่วนของ Transition Completion เป็น หนึ่งร้อย ครับ ผลที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราให้เอฟเฟกต์นี้ทำงาน โดยผมจะกลับไปที่เฟรมที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ หลังจากนั้นกด Space Bar เราก็จะได้ผลงานที่มีลักษณะตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้าง motion graphic ให้กับรูปวงกลมในโปรแกรม Adobe Premiere ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ